ค่ะเรื่องราวเกี่ยวกับเวรกรรมและความไม่ซื่อสัตย์ต่อความรักสามารถเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และมีความลึกซึ้งได้มากลองดูโครงเรื่องนี้เป็นแนวทางนะคะ ชื่อเรื่องเวรกรรมแห่งความไม่ซื่อสัตย์ บทนำ ในเมืองเล็กๆ ที่เงียบสงบมีคู่รักคู่หนึ่งชื่อว่านัทและมินทั้งสองคนรักกันมาก และมีความสุขในชีวิตคู่แต่ความสุขนี้กลับถูกทดสอบเมื่อมีบุคคลที่สามเข้ามาในชีวิตของพวกเขา ตอนที่หนึ่งการพบเจอ นัทได้พบกับแอนหญิงสาวที่มีเสน่ห์และน่าหลงใหลในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งทั้งสองคนเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งนัทเริ่มมีความรู้สึกที่มากกว่าเพื่อน ตอนที่สองความลับที่ซ่อนอยู่ นัทเริ่มมีความสัมพันธ์ลับๆกับแอน โดยที่มินไม่รู้เรื่องนี้เลยนัทพยายามซ่อนความลับนี้จากมินแต่ความลับไม่มีวันอยู่ได้นาน ตอนที่สามการเปิดเผย มินเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวนัทและเริ่มสงสัยในความซื่อสัตย์ของเขาในที่สุดมินก็พบหลักฐานที่ชัดเจนว่านัทมีความสัมพันธ์กับแอน ตอนที่สี่เวรกรรม เมื่อความจริงถูกเปิดเผยมินรู้สึกเจ็บปวดและโกรธแค้นนัทพยายามขอโทษ และขอให้มินให้อภัย แต่ความเชื่อใจที่ถูกทำลายไม่สามารถกลับมาได้ง่าย ๆ ตอนที่ 5 การตัดสินใจ มินตัดสินใจที่จะเลิกกับนัทและเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในขณะที่นัทต้องเผชิญกับความรู้สึกผิดและเวรกรรมที่ตามมา เขาเสียใจที่ทำลายความรักที่มีค่า และต้องใช้เวลานานในการเรียนรู้ และเติบโตจากความผิดพลาดนี้ บทสรุป เรื่องราวนี้สอนให้เห็นถึงความสำคัญของความซื่อสัตย์และความเชื่อใจในความสัมพันธ์ และผลกระทบที่เกิดขึ้นเมื่อเราทำลายสิ่งเหล่านี้